ค่ะ วันนี้นะคะก็จะมารีวิวครีม ที่ชื่อว่า Good Night Body Serum นะคะ ตัวนี้ก็ ค่อนข้างวางขายเยอะนะคะ มีอันนี้เป็นสินค้าของ คามาดนะคะ อันนี้เห็นกันหรือเปล่า เนี่ยค่ะ จะเป็นรูปผู้หญิงนอนๆแบบนี้ค่ะ ก็คือมันเป็นแบบ มีส่วนผสมของน้ำแร่อะค่ะ แล้วก็ ช่วยป้องกันการลดสิวค่ะ เวลาเราไปโดนแดดหรือว่าอะไรมาแบบหนักๆ หรือว่าเราจะบำรุงก่อนนอนทุกวันก็ได้ค่ะ ตัวนี้มันก็จะช่วยดีนะคะ มันก็ โอเคนะ ตัวนี้ มันจะเป็นเนื้อครีมแบบ เป็นนุ่มๆอ่ะ แบบใช้แล้วมันแบบละลายเลยอะนะ มันก็จะเป็นแบบนี้ค่ะ นี่เราก็บีบมาพอประมาณ อันนี้ก็ช่วยป้องกันสิวด้วยนะคะ เนี่ยนะคะ แล้วก็เราก็ทา เนี่ย คือเนื้อมันจะเป็นแบบลื่นมาก เนื้อมันจะแบบแตกตัวไวมากเลยอะ อันนี้ทาแบบทาตัวทาก่อนนอนก็ได้ หรือว่าแบบผิวใครที่แบบขาดความชุ่มชื้นมากๆอะนะคะ หรือผิวที่แห้งมากก็สามารถที่จะทาได้ตลอดทั้งวันนะคะ มันก็ช่วยได้ กลิ่นมันก็จะกลิ่นอ่อนๆนะคะ กลิ่นคล้ายๆ อะโคเวล่า อาเชอรี่ อะไรสักอย่างเนี่ย กลิ่นมันจะยาวๆหน่อย มันก็จะคล้ายๆกัน นะคะ ก็ใช้มาแล้วรู้สึกชอบนะ อันเนี้ยมัน100กรัมอะค่ะ ชื่อว่าอะไรผู้ใช้ Good Night Body Serum After Sun Care ไม่รู้ใครเคยเห็นหรือเปล่านะ แต่ว่าตอนนี้เขามีขายเยอะมากนะ จะเป็นของสินค้านำเข้าจากบริษัทคามาดนะคะ แล้วก็ Made in Korea ก็คือทำที่เกาหลี ก็ส่วนประกอบ อันนี้มันก็จะมีที่เลขที่จดแจ้งนะคะ มันจะมีเลขที่จดแจ้ง มันจะมีฉลากของเขาแบบนี้ นะคะ นะ มันจะมีฉลากแบบนี้นะคะ ค่ะ ก็จากที่ใช้แล้วชอบนะ มันมีน้ำเยอะ มันให้ความชุ่มชื้นดีมาก แล้วมันแตกตัวไว มันไม่เหนียวเนอะหนะเอาง่ายๆว่ามันไม่เสียเวลาแบบ เสียเวลาเกลี่ย คือบางคนแบบกว่าจะเกลี่ยครีมไปกูก็ไม่ต้องนอนพอดีอะไรอย่างงี้ใช่ปะ ก็คือแบบถ้าใช้อย่างเงี้ยโอเคนะ ถ้ามีเต็ม10นะ เต็ม10ก็ ให้9เลย ชอบมาก แต่ มันมีส่วนผสมของแอลกอฮอล์นิดนึง มันอะไรอย่างเงี้ย แต่มันก็มีทุกอันแหละ แต่มันมีส่วนของ แต่ว่าใครใช้แล้วรู้สึกแพ้ก็เลิกใช้นะ แต่รู้สึกอันเนี้ย ชอบอะรู้สึกว่าใช้แล้วผิวมันนุ่มอะมันรู้สึกว่ามันเด้งอะไรอย่างงี้นะคะ ก็ลองไปประกอบการตัดสินใจดูนะคะ ของเป็นของแคชชี่ ลืมไปเป็นของแคชชี่นะ ใครสนใจก็ลองเดินหาดูราคาก็ 395 บาท ตัวนี้เลยจากพามาสนะคะ แต่ว่าถ้าใครหาราคาถูกกว่านี้แล้วเป็นของแท้ของดีก็หาไป แต่ว่าอันนี้มันเป็น 395 บาท แต่เขาจะบอกกระซิบว่าเราหาราคาถูกกว่านี้เยอะด้วยประมาณครึ่งหนึ่งนะคะ ก็ลองไปเป็นประกอบการตัดสินใจดูนะคะ ก็ 9 เต็ม 10 ดีจริงๆอันนี้